หน่วย แมลง
แมลงปอจอมซน ถึงจะซนแสบซ่า แต่ก็กล้ายอมรับผิด เรื่องโดยมนฤดีทองกรอย ภาพโดยรัติมัยหงส์วิสุทธิกุล สวนสวยริมบึงใหญ่ มีดอกไม้งามหลากสี สายลมพัดเย็นดี เป็นที่อยู่ของแมลง แมลงปอปีกบางใส หัวโจกใหญ่จอมจัดแจง ซุกซนและแข็งแรง เพื่อนแมลงมีมากมาย วันหนึ่งเหล่าแมลงน้อย นั่งเหงาหงอยสังกะตาย ฮ่า ฮ่า น่าเบื่อหน่าย ไม่รู้จะไปไหนดี บางหาวอ้าปากหวอ บางหน้างอทำตาหยี บ้างหลับกรนครอกฟี่ เบื่อเต็มทีทำอย่างไร แมลงปอจอมซุกซน เหลือบเห็นบนต้นไม้ใหญ่ นั่น รังมดแดงไง มีอะไรอยากไปดู เพื่อนแมลงเห็นดีด้วย เอาใจช่วยเพราะอยากรู้ ลองสิ ลองไปดู เผื่อมีสิ่งน่าสนใจ เจ้าแมลงปอจอมซ่า รีบถลาร่อนเร็วไว บรึ้นบรึ้นบินเฉียดไป บนอยู่ใกล้ไม่ห่างรัง เพื่อนเพื่อนต่างคะนอง ตะโกนร้องส่งเสียงดัง วู้วู้สนุกจัง แมลงปอน้อยยิ่งได้ใจ บินเฉียดรังมดแดง ทำท่าแกล้งพุ่งเข้าใส่ เลี้ยวหลบหลีกเร็วไว เพื่อนตกใจร้องเสียงดัง แววแววเสียงจิ้งหรีด ส่งเสียงกรี๊ดเตือนระวัง แมลงปอไม่ทันฟัง โครมชนรังของมดแดง โอ๊ะโอยร้องเสียงหลง แมลงปอหม่งเข้าเต็มแรง ร่วงลงล้มตะแคง เพื่อนแมลงต่างตกใจ รีบกรูเข้าไปหา แมลงปอจ๋าเจ็บตรงไหน ช่วยพยุงลุกเร็วไว เจ็บมากไหมบอกมาที ว้ายว้ายเกิดอะไร ฝีมือใครตอบเดี๋ยวนี้ เสียงดังขึ้นทันที ราชินีมดโกรธเป็นไฟ ใครนะใคร ใครกัน ชนรังฉัน เหมือนจงใจ จะแกล้งกันหรือไร ยอมรับมาเสียดีๆ แมลงปอขวัญกระเจิง เพื่อนคุมเชิงยืนบังไว้ แต่แมลงปอเต็มใจ ยอมรับผิดแต่โดยดี ชูหางขึ้นสั่นสั่นทั้งที่วันกลัวถูกตี ตอบมดราชินี ขอโทษครับ ผมผิดเอง ราชินีมดได้ฟังบอก ทีหลังจงจำไว้ คราวนี้ให้อภัย เพราะว่าเธอเป็นเด็กดี อาหารที่ตกพื้น จงเก็บคืนอย่างเร็วรี่ คราวหน้าจำให้ดี อย่าซุกซนจนเกินไป แมลงน้อยต่างแข็งขัน ขมีขมันช่วยกันใหญ่ ร่วมมือร่วมแรงใจ ไม่ทันไร เสร็จเร็วพลัน ราชินีมดขอบใจ มอบใบไม้เป็นของขวัญ เอาไว้เล่นสนุกกัน แสนสุขสันต์หรรษาเอ่ย
สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันในสัปดาห์ที่ 14 นะคะ หน่วยแมลงนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้ครูโมจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้ ส่วนประกอบของแมลง วงจรชีวิตของแมลง และที่อยู่อาศัยของแมลงกันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆ ได้ฟังนิทานของครูโมไป สนุกไหมคะเด็กๆ เรื่องอะไรนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เรื่องแมลงปอจอมซนนั่นเอง เด็กๆ พยายามอย่าไปซุกซนแบบเจ้าแมลงปอแบบนั้นนะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายอย่างเจ้าแมลงปอได้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของแมลงกันดีกว่าค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูโมจะขอยกตัวอย่าง แมลงชนิดนี้ให้เด็กๆดูนะคะ นั่นก็คือผีเสื้อนั่นเองค่ะ หรือที่เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า butterfly นะคะเด็กๆ มาดูกันสิคะว่า butterfly ของเราหรือเจ้าผีเสื้อของเรามีส่วนประกอบอะไรบ้าง เราไปดูกันนะคะ อย่างแรกเลยหนวดค่ะ เด็กๆเห็นหนวดไหมคะ หนวดของเจ้า butterfly หรือเจ้าผีเสื้อของเรานะคะ จะทำหน้าที่รับสัมผัสสิ่งต่างๆค่ะ ตานะคะเด็กๆ ตาของเจ้าผีเสื้อนะคะ จะอยู่ส่วนหัวของผีเสื้อนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนหัวนะคะ ก็จะมีตานะคะจำนวน 1 คู่ก็คือ 2 ข้างนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนอกนะคะเด็กๆ จะมี 3 ปล้องนะคะ แต่ละปล้องก็จะมีขาติดอยู่นะคะ ปล้องละ 1 คู่ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ส่วนท้องนะคะ จะเป็นปล้องๆเหมือนกันนะคะ เด็กๆ ปลายสุดของปล้องนะคะ จะเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของเจ้าผีเสื้อนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปีกนะคะ ปีกของผีเสื้อนะคะ จะมีด้วยกัน 2 คู่นะคะเด็กๆ ก็คือปีกคู่หน้านะคะ ปีกคู่หน้าจะทำหน้าที่ในการบินนะคะเด็กๆ และปีกคู่หลังนะคะ จะสั้นกว่านะคะ จะทำหน้าที่ในการทรงตัวมากกว่าการบินค่ะเด็กๆค่ะ ต่อไปนะคะ ขาค่ะ ขาของเจ้าผีเสื้อนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 คู่นะคะเด็กๆ แล้วก็รวมทั้งหมดจะเป็น 6 ขาค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวงจรชีวิตของแมลงนะคะ วันนี้ครูโมจะพาเด็กๆมาดูวงจรชีวิตของแมลงชนิดใดกันนะคะ ซึ่งวันนี้ครูโมจะขอยกตัวอย่างเพียงหนึ่งชนิดนะคะ นั่นก็คือวงจรชีวิตของเจ้ายุง หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า mosquito นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเจ้ายุงเนี่ยมีวงจรชีวิตเป็นอย่างไรค่ะ วงจรชีวิตของยุงนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ระยะนะคะเด็กๆ นั่นก็คือระยะที่ 1 ไข่ค่ะเด็กๆ ไข่ยุงนะคะจะมีลักษณะรูปร่างที่แตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของยุงนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะจะเป็นระยะที่ 2 นะคะ นั่นก็คือลูกน้ำนะคะเด็กๆ ลูกน้ำนะคะจะมีส่วนอกที่ใหญ่กว่าส่วนหัวและส่วนท้องนะคะ ลูกน้ำนะคะจะกินอาหารจำพวกสาหร่ายนะคะ หรือว่าพืชน้ำขนาดเล็กนะคะ ระยะนี้นะคะ ลูกน้ำจะมีการลอกคราบ 4 ครั้งนะคะ ใช้เวลา 1-2 สัปดาห์จึงจะกลายเป็นตัวโม่งนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาดูระยะที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือตัวโม่งนะคะ ตัวโม่งนะคะจะมีลักษณะหัวโตนะคะ ส่วนอกและส่วนท้องจะเล็กนะคะ มักจะลอยนิ่งๆนะคะ อยู่บนผิวน้ำนะคะเด็กๆ แต่จะเคลื่อนไหวเร็วเมื่อถูกรบกวนนะคะ ระยะนี้นะคะ ตัวโม่งจะไม่กินอาหารนะคะเด็กๆ จะใช้เวลาประมาณ 1-4 วันนะคะ จึงจะลอกคราบกลายเป็นยุงตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ระยะสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือระยะที่ 4 ค่ะ ระยะตัวเต็มวัยนะคะ นั่นก็คือเมื่อตัวม่งเจริญวัยเต็มที่นะคะ เปลือกที่หุ้มอยู่บริเวณส่วนหัวก็จะเริ่มแตกหรือว่าปริออกนะคะ ยุงตัวเต็มวัยก็จะค่อยๆดันตัวออกมานะคะ กลายเป็นยุงนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจวงจรชีวิตของเจ้ายุงกันหรือยังคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักที่อยู่อาศัยของแมลงกันดีกว่านะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูแมลงชนิดแรกกันนะคะ ยุงค่ะ มอสคิโต้นะคะ จะอยู่ในที่มืดนะคะ ในที่อับและชื้นนะคะ เช่น ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัวนะคะ โดยจะเกาะอยู่บริเวณใต้เฟอร์นิเจอร์ หรือตามเสื้อผ้าที่เราแขวนอยู่นะคะ เกาะตามม่านหรือผนังนะคะ ดังนั้นนะคะเราควรจัดบ้านให้มีอากาศที่ถ่ายเทนะคะเด็กๆ ให้มันโปร่งและมีแสงสว่างให้ทั่วถึงด้วยนะคะ แหล่งเพาะพันธุ์ของยุงอีกอย่างนั้นก็คือ แหล่งที่มีน้ำขังนะคะ เช่นท่อระบายน้ำค่ะเด็กๆ ตุ่มน้ำหรือโอ่งน้ำนะคะกะลาหรือว่ายางรถยนต์ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะเราควรจะเทน้ำที่ขังอยู่นะคะออกให้หมดนะคะ หรืออาจจะหาฝานะคะ มาปิดเพื่อป้องกันไม่ให้ยุงเข้าไปวางไข่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูที่อยู่อาศัยของผึ้งค่ะเด็กๆ bee ผึ้งนะคะผึ้งจะอยู่ตาม ธรรมชาตินะคะ หรือผึ้งที่อยู่ตามธรรมชาติจะอาศัยอยู่ตามโพรงไม้ หรือกิ่งไม้นะคะ โดยจะสร้างเป็นรัง ขึ้นมานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูมดค่ะเด็กๆ ant มดนะคะ มดนะคะจะอาศัยอยู่หรือว่าทำรังอยู่ใต้ดินนะคะ หรือบางชนิดอาจจะใช้ใบไม้นะคะ มาสร้างเป็นรังนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ แมลงชนิดต่อไปค่ะ แมลงสาบนะคะ หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า cockroach นะคะเด็กๆจะชอบอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะคะ เช่นในท่อน้ำทิ้งนะคะเด็กๆ หรือซอกมุมที่อับชื้นนั่นเองค่ะ เรามาดูแมลงอีกชนิดหนึ่งที่ครูโมนำมาให้เด็กๆดูเป็นตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือแมลงปอนะคะ หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า dragonfly นะคะ อาศัยอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำที่เจ้าแมลงปอกำเนิดขึ้นมาหรือว่าเกิดขึ้นมานั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราได้สาระการเรียนรู้อะไรไปบ้างนะคะเด็กๆ นั่นก็คือส่วนประกอบของแมลง วงจรชีวิตของแมลงและที่อยู่อาศัยของแมลงนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูโมคงมีกิจกรรม เสริมประสบการณ์ให้เด็กๆเรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเราในวันพุธนะคะ วันนี้ครูโมจะพาเด็กๆมาประดิษฐ์ แมลงเต่าทอง สวมนิ้วมือกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์แรกของเรากันนะคะ นี่ค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็น วงกลมไหมคะ สีครีมนะคะ ส่วนนี้เราจะให้เป็นส่วนหัวของแมลงเต่าทองนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ วงกลมขนาดเล็กสีขาวนะคะ จะให้เป็นส่วนของตาของแมลงเต่าทองนะคะ ต่อไปค่ะ นี่นะคะ นี่คือส่วนที่เป็นลำตัวของแมลงเต่าทองนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นขาของแมลงเต่าทองนะคะ จะมีข้างละ 1 2 3 1 2 3 ข้างละ3ขานะคะ รวมกันเป็น 1 2 3 4 5 6 นะคะ เพราะแมลงเต่าทองเป็นแมลงนะคะ มี6ขานะคะ ส่วนต่อไปนะคะเด็กๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ จะเป็นส่วนที่เป็นหนวดของแมลงเต่าทองนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ นี่ค่ะ วงกลมสีดำนะคะ จะให้เป็นจุดตรงปีกของแมลงเต่าทองนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ นี่จะเป็นส่วนปีกของแมลงเต่าทองของเรานะคะ จะเป็นครึ่งวงกลม2ชิ้นแบบนี้นะคะ และ กระดาษเส้นนะคะ สีครีมนะคะ เราจะให้เป็นส่วนที่เราจะเอาไว้สวมนิ้วมือของเรานะคะ เด็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสีนะคะและกาวนะคะเด็กๆ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวครูโมจะวาดเส้นขอบของ หน้าของ ส่วนหัวของแมลงเต่าทองนะคะเด็กๆ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ตานะคะเด็กๆค่ะ ตาของแมลงเต่าทองนะคะ ยังเป็นสีขาวอยู่นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆวาดตาดำลงไปให้กับแมลงเต่าทองของเด็กๆด้วยนะคะโมวาดเส้นขอบนิดนึงนะคะ จะได้เส้นจะได้ชัดขึ้นนะคะโมวาดตาแล้วค่ะ ตาข้างนี้ของคุณโมแมลงเต่าทองจะหลับตาอยู่นะคะ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งจะลืมตานะคะ คุณโมวาดวงกลมนะคะข้างนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราได้มา3ส่วนแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวของแมลงเต่าทองนะคะคุณโมวาดวงกลม รอบของกระดาษก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ระบายสีขาของแมลงเต่าทองเลยค่ะ โมวาดระบายได้3ขาแล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ขาที่4กำลังระบายอยู่นะคะ ขาที่5และ ขาที่6นะคะ แบบนี้นะคะ เอาส่วนตัวของแมลงเต่าทองนะคะ เด็กๆจะทำลายให้เขาก็ได้นะคะ ลายป้องที่ลำตัวของเขานะคะ เด็กๆวาดเป็นเส้นตรงนะคะ จากซ้ายไปขวาหรือจากขวาไปซ้ายนะคะ เด็กๆโม่ระบายย้ำๆนิดนึงนะคะ เส้นจะได้ชัดขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ใครอยากจะระบายตัวให้เขามีสีสันก็ได้นะคะ เด็กๆ แต่คุณโม ไม่ระบายนะ เด็กๆจะระบายก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะทีนี้ เราได้ส่วนที่เป็นแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณโมจะติดส่วนหัวกับลำตัวเข้าด้วยกันแล้วนะคะ ทากาวที่ด้านหลังแบบนี้นะคะ ทานิดเดียวค่ะ แปะส่วนหัวลงไปนะคะ ปิดตาค่ะ ทาอีกข้างหนึ่งนะคะ เด็กๆน่ารักเชียว โมวาดปากนิดนึงนะคะปากสีแดงดีกว่า หมดเดี๋ยวเราจะมาติดทางด้านนี้ก็ได้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำลายของ ปีกกันนะคะเด็กๆ ทากาวนิดเดียวนะคะ ข้างละ2นะคะเด็กๆวงกลมสีดำข้างละ2 แบบนี้ค่ะ บางคนอาจจะได้ปีกเป็นสีแดงนะคะ บางคนก็อาจจะได้ปีกเป็นสีส้มแบบครูโม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาติด ส่วนปีกลงไปนะคะเด็กๆ ทากาวที่ปีกนะคะเด็กๆกะดีๆนะคะ ติดเฉียงนิดนึงก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ให้มองเห็นลายของ ตัวแมลงเต่าทองนะคะแล้วก็ติดส่วนหัวของแมลงเต่าทองนะคะ ติดหนวดค่ะเด็กๆทากาวนิดนึงนะคะ สอดไปใต้ล่างนี่นะคะ จับหนวดตั้งขึ้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่ โอ้ยน่ารักจังเลย ได้แล้วนะคะแบบนี้ ต่อไปส่วนที่เป็น สายรัดหรือว่าสายสวมนิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพับข้างๆนะคะเด็กๆ นี่นะคะ พับนิดนึงนะคะ เพื่อเราจะใช้ด้านที่เราพับนะคะ เป็นพื้นที่ในการทากาวนะคะเด็กๆ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะคว่ำเจ้าแมลงเต่าทองของเราลงก่อนนะคะ ติดลงไปที่ใต้ท้องของแมลงเต่าทองนะคะเด็กๆเราต้องรอให้กาวแห้งก่อนนะคะ ก่อนเราจะนำมาสวมที่นิ้วนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยว แมลงเต่าทองของเราจะหลุดนะคะ ตัดอีกนิดนึงตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะแมลงเต่าทอง ว้าว น่ารักจังเลย ที่สวมนิ้วมันอาจจะใหญ่ไปสำหรับเด็กๆนะคะ เด็กๆอาจจะใช้หลายๆนิ้วนะคะ สวมลงไปนะคะครูโมใช้2นิ้วเลย แบบนี้ค่ะ แมลงเต่าทองเสร็จแล้ว น่ารักไหมคะ ของเด็กๆอย่าลืมส่งมาให้คุณโมดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมศิลปะ สร้างสรรค์ของวันพฤหัสต่อกันดีกว่าค่ะ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของวันพฤหัสกันนะคะ วันพฤหัสนะคะ เด็กๆจะได้เป็นใบงานนะคะ ซึ่งในใบงานเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ทับสีนะคะด้วยสีน้ำนะคะ เป็นรูปปีกของผีเสื้อนะคะ พร้อมทั้งติดตัว ผีเสื้อที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ เป็นตัวของผีเสื้อนะคะ เด็กๆ และวาดภาพระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นตัวใบงานนะคะ เด็กๆ อันดับที่2ก็จะเป็นตัวของผีเสื้อนะคะ ซึ่งเด็กๆจะได้ไปคนละ1ตัวนะคะ มีสี น้ำค่ะ เด็กๆอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเตรียมสีน้ำให้นะคะ มีพู่กันนะคะเด็กๆ สีเทียนกาวนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ เขาบอกให้เราพับสีใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะพับกระดาษนะคะเด็กๆ พับกระดาษครึ่งหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้เห็นรอยตรงกลางแบบนี้นะคะ เด็กๆค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้สีนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆผสมแล้วนะคะ หยดลงไปหรือว่า ค่อยๆจุ่มไปข้างๆตรงขอบกระดาษแบบนี้นะคะ คุณโมจะผสมไว้3สีนะคะเด็กๆ มีสีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีเหลืองนะคะ กดไว้ข้างใดข้างหนึ่งแบบนี้นะคะสีเหลืองค่ะ แบบนี้ค่ะ อย่าเพิ่งเอาตัวผีเสื้อใส่ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะเราจะพับอีกด้านหนึ่งนะคะ พับลงไปนะคะเด็กๆ แล้วเราก็ใช้มือ รูดสีของเราให้เป็นลักษณะคล้ายกับปีกของผีเสื้อนะคะ รูดออกข้างๆแบบนี้นะคะเด็กๆ มือค่อยๆถู แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะ ว้าว ชัดมากเลย ก่อนที่เราจะใส่ตัวผีเสื้อกันนะคะ เราต้องรอให้สีน้ำที่เราพับไว้แห้งเสียก่อนนะคะ ตอนที่เรารอให้กระดาษแห้งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อเติม ส่วนลายของตัวผีเสื้อกันดีกว่าค่ะเด็กๆ โมวาดเส้นขอบข้างเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มความชัดของตัวผีเสื้อนะคะ วาดส่วนหัวกับส่วนตัวออกจากกันนะคะ โมจะวาดเป็น3ส่วนนะคะเด็กๆ เพราะว่าผีเสื้อเป็นแมลงนะคะ มีส่วนหัวส่วนอกและส่วนท้องนะคะ คุณโมจะวาด ลายที่ ส่วนท้องด้วยนะคะเด็กๆ แบบนี้ค่ะ ไม่มีตาเราก็วาดตาลงไปเลยนะคะ แค่วาดกลมๆเองค่ะเด็กๆ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูสิคะ สีเราแห้งหรือยัง ใกล้แห้งแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะใช้กาวนะคะ ทาที่ตัวของผีเสื้อนะคะ แปะไปตรงกึ่งกลางเลยค่ะเด็กๆ กะเอาเองนะคะ ต้องรอให้สีแห้งก่อนนะคะของเด็กๆนะคะ มิงั้นเดี๋ยวปีกผีเสื้อจะเลอะมือแล้วก็ เลอะกระดาษ ทีนี้จะไม่กลายเป็นผีเสื้อแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะเด็กๆ ทีนี้เราก็มาวาดหนวดของผีเสื้อนิดนึง แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาตกแต่งผีเสื้อของเรากันดีกว่าค่ะ ว่าเราอยากให้ผีเสื้อบินไปที่ไหนนะคะ ดูวาดแล้วนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆของครูโมเสร็จแล้วนะคะ พับสีเป็นปีกผีเสื้อและใส่ตัวผีเสื้อลงไป วาดภาพ ตกแต่งระบายสีให้สวยงามเพิ่มเติมด้วย เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปของตัวเองหรือรูปภาพพร้อมกับตัวเด็กๆมาพร้อมกับฝีมือของเด็กๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ